เดี๋ยว ตอนนี้คงยังสาหัส ต้องไปตรวจก่อนเพราะเนี่ยอวัยวะสำคัญนะครับตาเนี่ย โดนตัวเนี้ยสำคัญนะครับ แต่ไอ้ตรงนี้มันโดนอุ้งมือใช่ไหมครับแต่คอเคล็ดคือไอ้ผมยาวมันล็อก ผมยาวนี่คือล็อกคอเคล็ดเดี๋ยวสอบก็ต้องแยกอีกคดีหนึ่ง ตอนนี้ถามว่า คุ้มไหมล่ะครับทำเท่านี้
ดูแล้วเหมือนว่าเจตนาที่จะทำต่อหน้าสื่อไหมเพื่อ
ก็เจตนาทำต่อ
จะประจานเราไหม
ก็ประมาณนั้นอยู่แล้วครับคือเขาเรียกว่าต้องการที่จะทำให้ผม ซื้อสื่อมาเยอะเนี่ยก็ต้องการแบบโชว์สื่ออย่างเงี้ยแต่ผมไม่มีอะไรนะผมไม่มีอะไรนะที่เหลือว่ากันไปตามกระบวนการ ผมไม่ติดใจแต่ญาติพี่น้องผมจะยอมหรือไม่เนี่ยก็ว่ากัน
สำหรับตัวเราไม่มีอะไร
ผมว่ากันทางคดีแต่เรื่องอื่นญาติพี่น้องผมเขาจะยอมหรือไม่เนี่ยก็ว่ากันไปนะ
ทางอื่นหมายความว่าจะเอาจะแก้แค้น
อันนี้ไม่รู้ต้องไปถามต้องดูญาติพี่น้องผมเขาจะยอมหรือเปล่า แต่ผมเนี่ยผมดำเนินการตามกฎหมาย ถึงที่สุดแต่ที่เขามาทำอย่างเงี้ย พี่น้องวงตระกูลผมเขาจะยอมหรือเปล่า
ไอ้เรื่องนึง
อีกเรื่องหนึ่งครับ
อยากบอกอะไรกับคนที่ความเห็นต่างแล้วนิยมใช้ความรุนแรง
เห็นต่างประเทศไทยปกครองด้วยระบบนิติรัฐผมก็มาใช้กระบวนการทางกฎหมายนะครับผิดถูกเจ้าหน้าที่ตัดสินผมไม่เคยไปชี้โทษใครนะครับผมก็มาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายที่สถานที่ราชการมีถ้าประเทศไทยไม่มีกฎหมายควบคุมก็วุ่นวายสิครับ ใช่ไหมครับอันนี้คือใช้สิทธิ์ตามกฎหมายประเทศไทยปกครองด้วยระบบนิติรัฐเห็นว่าใครทำผิดแล้วก็มาดำเนินการมีข้อขัดแย้ง ก็ว่ากันไปเมื่อมันลงกันไม่ได้ก็ต้องดำเนินการทางคดีก็เหมือนผมเหมือนกันเขาไม่พอใจผมเขาก็มาดำเนินคดีกับผมผมไม่เคยไปทำร้ายเขาเลยนะครับ
เขานี่ใครคะ
เขาก็หมายว่า